ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ v i c e of Channel นะครับวันนี้ก็อนมาดูมวยในการวันชังชีพประจำค่ำวันุ์ที่14 มก,การาคมกับพอสอใหม่นะครับ2นน5นหนะครับาวัน,นี้นการก,การวันสายฟ้าัเมาเพชรนะครับ,รบแฟแล้กก็มาพบกับาดารานะครับตะวันฉายพีเคนชัยครับหลังจ <and S 1> ากที่นั้นคู่ก็ขัดเคลื่อนในการชบกันไปหนึ่งครั้งนะครับด้วยโควิด <COVID S 1> นะครับเป็นเหตนนะุวันนี้ก็ได้ พบกันสักทีนะครับวันนี้ก็มาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับนี่กขขึ้นเวทีมาแล้วทั้งคู่นะครับดูเนื้อตัวก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับทุกรัานตะวันฉายวันนี้สมบูรณ์ทั้งคู่นะครับ ก็วันนี้มาในรุ่นหนึ่งครับเป็นชัดเวกนะจากเดิมนะเดิมนะรับไฟนี้นะครับตะวันะครับันี้นครับตัวนีนะครับตัวน20%นะครับ าการทำน้ำหนักนะครับไม่ได้ในรุ่นที่มมตําบลดันไว้นะครับแล้วก็ต้องเลื่อนขึ้นมาชกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ charge, เป็นแคดเวดโกครายกําลังจะเริ่มแล้วนะครับต้องต่อยสามยกมวยไทยนะครับระวัองอยูเข่าตานะ Final uh, well, instructions from Olivia Cost who of course lived in Thailand for a long time until recently, Thailand. ครับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดซับสไครป์เอป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาชมกันยกแรกครับคูนี้ก็ายเจอซ้ายนะครับซ้ายเนี่ยจะหนักเข้ากันนะครับ knees elbows all the good stuff and in four ounce gloves nice body kick landed by samapet there คู่นี้อายุห่างกัน6ปีนะครับซึ่งเซมาเพีจะเป็นรุ่นพี่นะครับ28ปีแล้วก็ตะวันชัยนี้น22ปีนะครับน้ำหนักส่วนสูงตะวันชายได้เปรียบนะครับ ตีเขาครับล้มงโอุย๊ยตีไปทีนะครับมาดูว่าวันนี้เซมาเพ็รจะเข้าใกล้ได้ไหมครซึ่งฟีมือไอ้คิวมวยนะฮะอยู่ที่ตะวันฉายครับส่วนลูกหนักลูกแรงนี่ อยู่ที่เซมาเพชรนะครับก็มาดูกันว่าเซมาเพชรวันนี้จะเข้าได้ไหมเต่อยซ้ายทีงทั้งไหลนครับโอ้โหสงดสาย I think it was a left elbow on the inside, too, there from Talonjai. It's so fast, you've almost got to slow it down to catch it all. Oh, Semifet thought about a front kick of his own. Saw the counter coming, leaned back. ดูว่าวันนี้ตะว,วันฉายมาแบบค่อนข้างระมัดระวังตัวนะครับไม่ประมาทค่อนข้าง,งนิ่งนะครับต่อยซ้ายวิธีนึงซึ่งวันนี้จะมาเพชรก็เขาได้ให้แบบสัมภาษณ์ครับว่าเขา จะน็อกนะครับมาดูว่าวันนี้ใครน็อกใครนะครับเมื่อกี้กรรมการไม่นับนะครับโอ้ยโดนซ้ายครับจิ้มเข้าไปเรียบร้อยครับลุกไว้ครับโอ้ยยังเมาอยู่ยยนะครับโอ้ยไม่ไหวคยับจบยกยรยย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  วันนี้โดนก่อนครับสมาเพชรครับยังเมาอยู่เลยครับแต่ด้วยนะครับมาดูภาพช้านะครับนี่ฮะโดนแข้งซ้ายก่อนครับโกยสวนขึ้นครับ 22 m ไม่ดีฮะ,ะโดนท่นดอกไม้ไปก่อนนะโอ้ยโดนกระแทก,ก,กขวาไปครับอันนี้โดนซ้ายครับทั้งแรกเขาไม่นับนะครับที่โดนขวานะ ก็กาแบบบวกกันไปเลยนะครับใช้ดีใช้อยู่นะครับแต่ว่าตัวเองโดนนะครับด้วยความที่เขายาวกว่าก็จบไปยกแรกนะครับก็จบไปด้วยวันนี้จบไปด้วยชัยชนะของตะวันฉายครับจบไปแบบเร็วมากนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ยีเดีผู้ชน,นะครับนี่คือภาพสวยงามของมวยไทยนะไม่มีชาติใดในโลกครับที่ต่อยกันเอาเป็นเอาตายแล้วต้องมายกมือไหว้กันแบบน,นี้ครับนี่คือภาพสวยงามยนะีเดียบุชนะน,นะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ Because Taran once again, the epitome of Muay Thai perfection. Okay, let's get to the dragon now with our young Victor. Tawanchai what a showcase of Muay Thai skills Was it hard to p u l o f a performance like that against your close friends and i l y ไฟนี้นว่าเขารู้สึกยังไ y รว,วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมากๆเลย y โดยเฉะแม่ไม,ม้มยไทยที่โชวออกมานะคะไม่ทราบว่ารู้สึกที่วันนี้นจะต้องมาต่อสู้แล้ว็เอาชนะเพื่อนที่สนิด้วยกันนะคะครับก็ทางมวยมันหนีกันไม่ได้ครับผมก็รู้สึกเมื่อกี้ที่ต่อยไปก็รู้สึกตกใจนะต่อยพี่เขาล่วงอะ Well, this is really um, unavoidable. I was really surprised that I really knocked him down. But anyway, we cannot avoid this. This is just the fight. So um, I was really surprised as well.

คิดว่าจะต้องเตรียมตัวอีกกว่าจะไปเจอกับพี่โอ๋อะค่ะก็ถามว่าพร้อมไหมตอนนี้ก็ผมยังตัดสินใจไม่ได้ผมต้องคุยลูกพี่อีกทีผมอยากต่อยรุ่นนี้นะแต่รู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วผมอยากไปเฟเธอเวทผมอยากไปล่าเข็มขัดเจ็บสิบโลที่เพ็นปรกฏครับ Well um, for this weight division i cannot decide by myself i think i'm not quite ready but i'm really ready for featherweight to um, challenge the world title for featherweight in 70 kilogram well another featherweight matchup sounds like a lot of fun and i'm sure these fans here would love to see compete inside the circle again ladies and gentlemen your winner tawan chai ท่านใดนะค e ช่อบก็อยมกตามดจนะครับกดซับสไคร์ให e ด้วยนะค h ับเพื่อเปา o ตามนดยวคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าภ i พสวครับ Is he out of will group break check?